ให้เราใช้ผลิตภัณฑ์ R5 สูตรพืชผักผลไม้นะครับในอัตราส่วน 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร นะครับฉีดพ่น ที่หน่อสับปะรดก่อนที่จะลงปลูกนะครับข้อดีของการฉีดพ่นก็คือจะทำให้รากของสับปะรดนะครับงอกออกมาได้เร็วและยาวกว่าปกติ นะครับจะต่างจากสวนที่ไม่ได้ใช้ฉีดหน่อพันธุ์ตรงที่ว่า ถ้าหากไม่ได้ฉีดหน่อพันธุ์ก่อนลงปลูกนะครับ 2-3 อาทิตย์กว่ารากจะออกมานะครับขั้นตอนนี้จะทำให้สับปะรดของท่าน รัดเร็วและตั้งต้นได้เร็วกว่าปกติครับ ในสับปะรดระยะนี้ให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ สูตรพืชผักผลไม้ของ R5 กระสอบนี้นะครับ สำหรับ R5 สูตรพืชผักผลไม้นะครับ2ฝาตวงนี้ ต่อปุ๋ย1กระสอบ หรืออัตราส่วน100 ซีซีต่อปุ๋ย25 กิโลกรัมนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ทางดินให้กับสับปะรดในระยะนี้ครับ การใช้ R5 สูตรพืชผักผลไม้กับสับปะรดในครั้งที่2นะครับหลังจากเกษตรกรลงปลูกสับปะรดไปแล้วนะครับ 1-2 เดือน ให้สังเกตในสวนสับปะรดก่อนนะครับว่าสับปะรดเราเริ่มรัดแล้วหรือยัง ก็คือถ้าหากสับปะรดเริ่มรัดแล้วนะครับใบมันจะตั้งตัวขึ้นมา ในขั้นตอนนี้นะครับให้เกษตรกรใช้ R5 สูตรเดิมครับสูตรพืชผักผลไม้ อัตราส่วนในขั้นนี้นะครับก็คือ1ขวดต่อน้ำ 1,000 ลิตร เพราะว่าส่วนใหญ่เกษตรกรจะใช้ถัง 1,000 ลิตรนะครับในการฉีด ของเราใช้แค่1ขวดต่อน้ำ 1,000 ลิตร นะครับฉีดพ่น ในขั้นตอนนี้เกษตรกรอาจจะใช้ ปุ๋ยเคมีสูตรเร่งต้นนะครับมาร่วมด้วยก็ได้นะครับเพื่อทำให้สับปะรดเขียวนานและเขียวทน นะครับ การใช้ R5 กับสับปะรดในขั้นตอนนี้นะครับให้สังเกตได้ว่าหลังจากที่เราฉีดไปแล้ว ต้นสับปะรดจะอวบนะครับใบจะหนาขึ้นใหญ่ขึ้น นะครับ เพื่อจะเป็นขั้นตอนที่จะเตรียมทำสะโพกในขั้นตอนต่อไปครับ สำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์ R5 ในครั้งที่3นะครับ ก็จะใช้เมื่อสับปะรดมีอายุประมาณ 4-5 เดือนก็คือจะเป็นช่วงขยายสะโพกนะครับเตรียมที่จะหยอดแก๊สเพื่อติดดอกติดลูก นะครับการใช้ผลิตภัณฑ์ R5 ในขั้นตอนนี้นะครับให้เกษตรกร ใช้ผลิตภัณฑ์ R5 ขวดสีเขียวนะครับ1ขวด ต่อถัง 1,000 ลิตรก็คือน้ำ 1,000 ลิตรนะครับเกษตรกรอาจจะใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยเกล็ดในสูตรที่เร่งสะโพกมาร่วมด้วยก็ได้ นะครับ ส่วนถ้า แปลงของเกษตรกรที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคเอ๋อหรือโรคใบเหี่ยวของสับปะรดนะครับให้เกษตรกรนำผลิตภัณฑ์ BS2 ก็คือ R5 BS2 ขวดนี้นะครับผสมลงไปด้วยอีก1ขวด นะครับเพื่อ ป้องกันโรคใบเหี่ยวหรือโรคเอ๋อของสับปะรด นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราหยอดแก๊สลงไปนะครับมันจะเป็นโรคใบเหี่ยวโรคเอ๋อในสับปะรดเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ สำหรับการใช้ R5 กับ BS ร่วมกันในระยะนี้นะครับข้อดีก็คือจะช่วยต้านทานโรคใบเหี่ยวของสับปะรด นะครับหรือที่เกษตรกรเรียกกันว่าโรคเอ๋อก็คือปลายใบจะแดงและแห้งเหี่ยวไปนะครับแล้วก็จะทำให้สับปะรดต้นเตี้ย สะโพกใหญ่ทางสั้น นะครับแล้วก็ใบหนา ครับอันนี้ก็คือข้อดีของสับปะรดในขั้นตอนนี้ที่จะทำให้เกษตรกร เตรียมตัวที่จะหยอดแก๊สหรือหยอดสาร เร่งดอกนะครับเพื่อจะให้ผลผลิตติดเสมอกันนะครับ ในระยะที่ 4 ของการ ทำสับปะรด นะครับก็คือระยะสับปะรดมีอายุประมาณ 6-7 เดือน หรือเกษตรกร ก่อนที่จะหยอดแก๊สนะครับประมาณ 1 เดือน ให้เกษตรกรใช้ R5 สูตรพืชผักผลไม้นะครับ BS2 นะครับผสมน้ำ 1,000 ลิตร ถ้าหากเกษตรกรจะใช้ปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยเคมีร่วมด้วยนะครับให้เกษตรกรเลือกปุ๋ยเกล็ดในสูตรที่เร่งดอก ก็คือจะเป็นตัวกลางสูง นะครับ หลังจากเราฉีดไปแล้ว หลังจากนั้น 1 เดือน 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือนให้เกษตรกรหยอดสารเร่งดอกก็คือหยอดแก๊สนะครับข้อดีของการใช้ผลิตภัณฑ์ R5 กับ BS2 ในขั้นตอนนี้นะครับ จะทำให้สับปะรดของเกษตรกร ออกสม่ำเสมอ 90-100% ซึ่งจะต่าง จากเกษตรกรที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ R5 นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่หยอดแก๊สกันไปแล้วเนี่ยก็จะออกประมาณ 60-70% นะครับ